สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
เจอกันสักที
ดีใจจังเลยได้มาเจอ แล้วมาเล่นกับเด็กๆเขาได้ไงครับเนี่ย
ผมดีใจกว่า
ฮะ
ผมดีใจกว่า
ดีใจกว่าอะไรพี่
<laughs> ดีใจกว่าพี่ดีใจกว่าคนนี้
เหรอแหมจะไป
เพราะว่ามาสนใจดนตรีอีสาน
ครับ ไว้คุยกันนานเลย
คนภาคกลางสนใจดนตรีอีสาน
ครับ
คนอีสานต้องดีใจกว่าถ้าคนอีสานชอบมันก็ธรรมดา
เขาดังไปแล้วด้วย
ธรรมดา
ถ้าคนภาคกลางชอบเนี่ยผมจะดีใจมาก
อ๋อ
แล้วคนต่างชาติอีกเรื่องดีใจ
ตอนแรกเขาชวนมานี่พี่คิดยังไงครับผมถามจริง พี่ตอนเดิมพี่เล่นอยู่กับวง
วงปกติก็ลำเป็นไปกับหมอวงธรรมดา
ปกติ หมอลำ ครับพี่
ที่อยู่ใน
ครับ
อีสานนะแต่ว่าก็วันหนึ่งก็มาพบกับ
ครับ
บังเอิญนะมาเล่นอยู่ตรงนี้
ครับ
มา ไม่มีจุดหมายปลายทางมาเพื่อจะมาโชว์เฉยๆมีดีเจคนหนึ่งพามา
อืม ครับ
ก็มาตามธรรมดาก็ทำตามหน้าที่
ฮะ
ก็มาเจอกับผอ.
ครับ
ผมเรียกผอ.นะ
ผอเหรออ๋อ
พอนัด
ผอโอเค
อยู่ตรงเนี้ยตรงตึกตรงข้ามนี่แหละ
ครับ
แต่แล้วก็เสร็จแล้วก็ ผมก็เล่นไปปกติ พอเล่นจบแล้วก็กลับบ้านก็ไม่นึกอะไรก็นอนอยู่บ้าน
ครับ
ก็ไม่มีอะไร
มีวงอยู่ก่อนหรือเปล่าเล่นกับวงอะไรอยู่หรือว่า
อ๋อ ผมมีอยู่วงของผมแต่ว่าวันนั้นเขา
เชิญไปคนเดียว
เรียก เขาหาหมอแคนไม่ได้เขาก็เลย
อ๋อ
เรียกมาครับบังเอิญ ก็ไม่ได้ตั้งใจว่า จะมาเล่นตรงไหนไม่รู้ว่าเขาจะพาไปไหนบอกว่าซอย51 ก็มา
เห็นไหมบอกว่าเขาหลอกเห็นไหม เขาหลอกมาครับเชิญต่อ
หรอ แล้วทีนี้ก็ เขาเล่นก็จะเล่นเป็นเซตก็จบไป
ครับ
ก็กลับบ้าน แล้วก็อยู่บ้านก็วันหลังก็ผอ.เขาติดต่อไปอีกว่าจะมาเล่นก็ไปเล่นที่ RCA
โอ้
2-3 ครั้ง
โห
RCA
แหล่งหมอลำเลย RCA เนี่ย
แรงหมอลำใช่แล้วทีนี้ก็เล่นกับดาวบันดอนมั่งดังๆเขานะ
แน่น โอ้โหนี่ดาวบันดอนนี่แดนเซอร์ตัวจริงเลยนะ
จริง
ครับพี่
ฝรั่งนี่ขี่คอเทิร์นกันเลยครับมาดู
โอ้ สนุกเนาะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาชมเราป่านนั้นใช่ไหม
ครับ
ก็ทั้งฝรั่งทั้งไทยอ่ะทั้งวัยรุ่นทั้งอะไรนะเขามาก็มานึกว่าเขาจะมาเยอะป่านนั้น
ฮะ ครับ
แล้วทีนี้ก็ จากนั้นก็ติดต่อกันเรื่อยมากับผอ.กับคนนั้นคนนี้เชิญมาเป็น <coughs> อะไรศิลปินรับเชิญอะไรมา
ครับพี่
ก็จัดโน่นจัดนี่
ครับ
ทีนี้ได้วันสงสัยก็ผอ.จะได้ นัดกับ น้องๆเขาเป็นนั่นว่าจะตั้งวงตั้งอะไร
ครับ
เขาก็เลยชวนผม
ครับ
ผมก็เลยโดนหลอกมาตั้งแต่นั้น
ยาวเลยแล้ว พี่ทิ้งวงเดิมไปเลยหมดเลยเหรอ
เต็มใจให้หลอก เพราะว่าจะพาไปเมืองนอก โอ้ย
ชอบเลย
นอนไม่หลับเลย
ไปคิดยังไงเขาถึงได้ชวนมาเขาหลอกมาอย่างเงี้ย หลอกมาตั้งหลายปีแล้วมายังไง
ครับ ตอนแรกนี้ ไออาจารย์พี่เทพบุตรครับ
ครับ
ชวนมาหา
ครับ
ให้หา หมอกลองหมอพิณหมอแค้นให้เนี่ย
ครับ
ผมก็มาอาจารย์เทพบุตรโทรมาบอกผมก็หามาเล่น ก็มีศักดิ์สยามมี พิมพ์ใจมาเล่นเมื่อก็มีอาจารย์ สมบัติสิมลา
ครับ
พอเล่นแล้วก็ หัวหน้านัดก็โทรหาผม เฮ็ดวงกันบ่คนว่า ไปนอกว่าไปเฮ็ดไปประเทศนอก
แล้วพี่สนุกไหมครับเนี่ยเล่น กับวงน้องๆแทนที่เล่นแบบเดิมแตกต่างกันแค่ไหน
อ๋อแตกต่างกันมาก ผมจะต้องมาเรียนกับเขามาก เพราะว่า
ฮะ
เรียนครับ
เรียนกับใครครับ
คือ เรียนจังหวะ
อ๋อจังหวะใหม่
เพราะว่า ผมเล่นก็เล่นแต่ภาคอีสานหมอลำอะไรเงี้ยพื้นที่เราได้ยินกันอยู่
ครับ
แต่ว่าถ้ามาเล่นที่นี่ผมต้องศึกษากับน้องๆเขาอ่ะ ผมเล่นเมโลดี้ให้เนี่ยเป็นลายนั่นลายนี้
ครับ
แต่ว่าต้องอาศัยน้องๆเขา บอกด้วยว่า ให้เล่นจังหวะนั้นจังหวะนี้แล้วเราเขาก็เล่นตามกัน
จับจังหวะยากขึ้นครับ
น้องๆได้สอนเรื่อง rhythm อะไรคือได้ทำอะไรบ้างกับที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยคืออะไร
ก็
การปรับ
เราอาจจะไม่เชิงสอนหรอกครับแค่นำเสนอนั่นเองว่าเราลองจังหวะนี้ไหมเรามาเน้นที่จังหวะหนึ่ง หัวห้องมาเน้นสองตรงนี้เพลงนี้
แล้วมันต่างกันยังไงจากสิ่งที่อาจารย์ทั้งสองท่านนี้มาเนี่ย กับ โครงเดิมที่อาจารย์ท่านเล่นกันอยู่เนี่ยกับที่เรากำลังทำเนี่ย
พูดเรื่องจังหวะอีสานที่เป็น traditional เขาจะ based on
เหมือนวิธีการทำเพลงของวงเนี้ยฮะมันจะไม่ใช่แบบว่าเราคิดโครงมาก่อนแล้วก็ใส่ element เข้าไปแต่มันจะเป็นการแจมทุกเพลงมันจะเกิดขึ้นจากการแจมเข้ามาก่อน แต่ว่าเหมือนพี่ปังเขาจะตั้งเนื้อเรื่องเข้ามาก่อนว่าเพลงนี้เราจะพูดถึงสิ่งนี้ก่อน
น้ำตกใช่ไหมเพลงน้ำตก
แล้วทำไม
เรามาเล่นพิณกับน้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็หมายถึงเริ่มด้วยเครื่องดนตรีจากทางนี้ทาง
ใช่ครับใช่ครับพี่ๆเล่น
ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคือมันต้องเริ่มจาก feel ก่อน เอา feel มาก่อนเอาตั้งปุ๊บปึ๊บเราจะต้องมาไปถึงจุดนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าเราจะต้องไปในแบบไหน
ครับ
แบบไหนที่มันเล่นแล้วรู้สึกว่ามันใช่ก็อันนั้นแหละฮะ
นาทีแรกที่มารวมกับอาจารย์ของท่าน โน้ตตัวแรกเล่นเนี่ยรู้สึกว่าจะไปรอดไหม
เชื่อว่ารอดอยู่แล้วฮะเพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่ นัดหรือมาร์คไซมาชวนผมเนี่ยผมก็ไปงานดูงานที่ นัด พาศิลปินอีสานหลายท่านมาเล่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานศักดิ์สยามหรือว่างานดาวบ้านดอนคือผมฟังแล้วผมก็จินตนาการว่าจริงๆแล้วเนี่ยดนตรี อีสานเนี่ยสามารถที่จะ
go inter
พัฒนาไปเรื่องอื่นได้ สามารถสร้างจินตนาการ อยู่กับจังหวะอื่นได้อะไรได้เพราะนั้นมาชวนผมผมก็ดีใจผมก็ตัดสินใจเลย
เวลาเล่นเนี่ยพี่ก็จะชอบบางทีเราก็ล้อเล่นกันนะตึงตึ๊ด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 ตึงตึ๊ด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 ตึงตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึงแต่พี่ดูว่า ปั๊มเอาโน้ตบางตัวเป็นตัวโน้ตแบบมีตัว F ถ้าในคีย์ C มีตัวที่เป็นครึ่งเสียงอะไรมาเสริมแล้วมันได้รสชาติมีเนยเข้ามามันแบบแล้วก็อันนั้นคิดเยอะแน่เลย
จริงๆมันเป็นเรื่องของจินตนาการมากกว่าฮะเพลงบรรเลงเนี่ยมันไม่มีเนื้อร้องที่จะมากำกับว่ามันพูดถึงอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราพูดถึงอะไรก็ค่อยเล่าเรื่องเป็นอะไรยังไง
เดี๋ยวเราลอง ฟังวงเล่นให้ดูอะไรคือ ที่บ้าจินตนาการแบบนี้แบบนั้นอาจจะลองเล่นให้ดู เล่นดูแล้วก็อาจจะ หลายๆอย่างแล้วเราเก็บไปเพื่อให้ สื่อสารไปยัง ผู้ชมได้รับทราบว่านี่ไง สิ่งที่เขาสร้างสรรค์กัน มา
เห็นภาพ
อ่ะ ฟังเขาเถอะคุยกับเขามากพอละ ฟังเขาเล่นเถอะมา
เล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
มีเอฟเฟกต์ด้วย
ไม่มี
กินนะ
เชิญก่อนโอเค
Audio Jungle.
ผมทำตั้งแต่เป็นฟรีแลนซ์ ทาสีฉากวันละ120 บาทใช่ไหมครับ จนเป็น Executive Producer 200,000 กว่าบาทเลยครับ แล้วก็จนเหลือศูนย์ ผมคิดว่า มันไม่มีทางตายไปจาก ความรู้สึกของคนหมายถึงว่าทั้งคนทำงานเพลงทั้งตัวเพลง ทั้งสังกัดที่ขายเพลงนะครับผมคิดว่า มันจะต้องอยู่แต่ว่ามันจะอยู่แบบไหนแค่นั้นเองแล้วผมคิดว่าคนรุ่นใหม่ที่เขาเดินเข้ามาเขารู้ดีกว่าเราว่าเขาจะต้องทำยังไงผมก็ยังมีความหวังว่าอยากจะทำเพลงอยู่อีกสักชุดหนึ่ง ซึ่ง พูดถึงทุกอย่างที่เราผ่านมาโดยที่ ไม่ต้องไปห่วงว่าจะดาวน์โหลดมากไหมจะ สังกัดจะว่ายังไงไหมอะไรไหมครับ